เบิดแล้วบ่ข้าวกินเจ้า
เออ เขาเขาเขาให้แน่
อื
เป็นน่ะ
มอย่าดึงมันมันหนักน้ำนั่น
ไหน เออ
บ่ต้องมันมันหนักไว้ให้เจ้ากิน
เอา ใช้บาทใช้เมืองเอาให้ไปแล้ว
โอ
เอ้อ
ข้าวที่เพิ่นมาช่วยนะเบิดแล้วบ่
ช่วย
อยู่ยังบ่หลาย
เออ
อืม
เขาช่วยแล้วก็กินไปวิชันแหล้ว
อืม
เออได้ได้ไหน
น่ะ
แซ่บอันนี้
กะบะกะเบาะเนาะอืม ให้เราขายแล้วได้ที่จักคมขายเนาะลูกหลาน
ขายหลาน
หลานจักคนรวมเบิด
หลานช่องช่องนี่แหละผู้น้อยนี่แหละหา
สองอันนี้แล้วว่ะโอ้
สองคนเด้
ผู้นี้แล้วลูกผู้หนึ่งผู้อยู่เทิงนะลูกผู้หนึ่ง
อันนี้ลูกเอื้อยอันนั้นลูกน้องเออ
อื
เออ
มชีรูปๆเขาเนาะ
อ่ะเวลาเพิ่นย่างไปแล้วบ่เบิ่งแล้วหน่วยตานี่มันปีนแล้วบ่เห็นหงบัดนี้มันเลือดแล้วมันปีนมันออกสีขาวนะ
เออ
มันบ่เห็นบัดนี้
เราเป็นมาแต่เกิดเลยเนาะ สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ป่าลุงเบิร์ดสุขุสุคนนะบ่อยู่ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่ามาพ้อกันมื้อนี้สบุญแวะมาเยี่ยมยามทั้งแม่ตู้เฒ่าที่เราตกบันไดหั้นแหละเนาะเป็นจังใดบ่ได้มาหลาย โดนเติบแล้ว ดีขึ้นแล้วบ่เนาะทางแม่ตู้เพิ่น มื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยสบุญก็แวะมา เยี่ยมยามถามข่าวนี่แหละเนาะอากาศก็ร้อน เป็นจังใดเด้เนาะพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่ง อ่าลาวเฮาหรือว่าต่างประเทศ อากาศเป็นจังใดแน่เนาะ อ่าเป็นจังใด อยู่ทางลาวนี่ร้อนแห้งพี่น้องเอ้ยฝนยังบ่ทันตกเด้อเนาะ อืม มาฮอดเฮือนแม่ตู้แล้วเดี๋ยวสิลงไปถามก่อนเป็นจังใดเรา อาการของเราดีขึ้นแล้วบ่จังใด อ่าก่อนอื่นเนาะสบุญขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามมาเบิ่งมาชมแล้วก็คอยให้กำลังใจใกล้สงกรานต์แล้วพี่น้องเอ้ยอีกบ่ดนเนาะ อ่าอีกบ่ดนบ่นานปีใหม่ลาวเฮาก็เข้ามา อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อน เรามาอยู่พี่แล้วเนาะตอนนั้นอยู่ปุ๊อ่า อยู่อันห้องการพุ่น มื้อนี้เรามาอยู่พี่บ่หรือว่ายังอยู่พุ่นหรือว่าจังใด เดี๋ยวเข้าไปถามข่าวถามข่าวนำกันก่อน ทางแม่ตู้เฒ่าก็ได้ ขอบคุณขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนเนาะที่คอย ให้เวียกให้งานสบุญที่ผ่านมา มื้อนี้ก็แวะมา หาทางแม่ตู้เฒ่าก่อน โอ้คือแดดเปรี้ยงๆแท้อันนี้ เดี๋ยวเข้าไปก่อน
ตู้อยู่เรือนย่างบ่ได้
โอ้ เป็นยังไงอยู่เฮือนอยู่ซ่าน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่ ไปก่อน
โอ้คือแดดแท้มานี่อืมๆคือมาแดดคักแท้อันนี้โอ้
แม่น่าเจ้าบ่มีหลานก็มีหลานให้ได้ได้
แดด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 โดยสบายดีเด้อโดยเอานุ่งส่งเด้อ
สบายดี นุ่งส่งนุ่งส่ง
อ่าเป็นจังไดเด้แม่ตู้
อ่า ย่างบ่ได้ลูกเอ้ยสบายดีลูก
โดยสบายดี
เออ
ไป
เป็นจังได
นี่มันเจ็บนี่
อืมโอ้พะมาอยู่พี่แล้วบัดนี้
เออ
เออจักมันเป็นที่ไหนแล้ว
ให้กะหะ
เออยังย่างบ่ได้อยู่
เออ จักแล
โอ้
วมันคัดนี่นี่เนี่ย
้
นี่
เออยังคัดอยู่
คันกกผ้านี่รู้
โอ้นอนล่ะคนน้อยก็ได้
ไปนี่แหละ อืม
เออ
อยู่กับไผ
อยู่กับลูกกับหลานนี่แหละ
โอ้ผู้นี้บ่มาอยู่นำยังบ่ได้เมื่อแต่กี้พุ่นบ่
ยังบ่ได้มือ
ยัง
ว่าเพิ่นไข้แน่แล้วก็สิมือกัน
เอออยู่นำลาวแล้วบ่มีผู้อยู่เนาะ
พอได้แต่ตักน้ำนึ่งข้าวให้เพิ่นกิน
อ่า
เออ
เพิ่นย่างได้ไปเป็นแล้วก็มือคือกันแล้ว
เออๆ
มันเมื่อบัดนี้มันเจ็บเนี่ยบ่ได้ยืนได้เจ็บ
เที่ยวไปเที่ยวมานี่แหละ
อืม
ขา
บ่มีไผอยู่นำเรา
มันยืนบ่ได้
อืม เฮ็ดจั่งใดซะ
จังว่า มันเจ็บ
หลานก็บ่มี
อันกกขานี่นะ
อืม
นี่ฮะเมื่อคืนนี่หันมุนเบิดเออคือ
อือๆ
มาลูกมามา
ขี้เข็บนี่ไต
บ่ได้รถเพิ่นได้ลูก
อืม
คือว่าไตออกนี่อืม
อือๆ อืม
อืม
นอนอยู่นี่แล้วบัดนี้เนาะ
เออเพิ่นคิดฮอดเฮือนเพิ่น
จ้า
โอ้คิดฮอดเรือนแหล้วเนาะไปนอนอยู่พู้นแล้วคิดฮอดเรือนว่ะเนาะ
อืมเป็นใดๆก็หามเมื่อเฮือนค่อยแน่
จ้า คือฮอดแล้วเพื่อนอยู่นี่
อืม <laughs> ไปนอนอยู่พู้นมันบ่คักเนาะ
เออ
เออนั่นกับพี่ไม่แห้งอยู่หั่นจ้ะว่า
อืม อ่าเจ้า
พี่ไม่แห้งแล้วก็เอ่อลูกหลานให้ทุกนุกน้อง
โอ้นอนอยู่พู้นน่ะบ่
โอ้
อืม
เออเขาเอาไปพุ่นนี่ก็
อืม
คือฮอดโอ้
โอ้ยจะแม่นไปเชื่อนะตาบอด
ย ลมลมแล้วหั่นหนาว
อืม
บักขี้
อืม
กับปานนั้น
บอดเอ้ย
ลมพัดลมตี
อืมร้อนยังว่าสิหนาวอยู่
จ้ะว่า
อ่าบางใดนี่หนาวได้นอนพุ่นนะเพิ่นหนาวแล้วเพิ่นอ
เออ อึกทึกนึก
อ๋อ
ยากมานอนเฮือนเอง
นอง เออ
มา
อือๆๆ
ฮอดแล้วเขาก็
เพิ่งเอื้อยเพิ่งน้องในบ้านในหามซอย
โจมมาพี่แหละ
เขาโจบมาติ
เออเขาหามมาใช่
<laughs>
เทิงเตียงเทิงหยังนั่นแหละเออ
เออ
บ่หามนี่ไดเออ
คิดฮอดเฮือนเองล่ะ
จนสิตายแหละเออ
<laughs>
อันนี้ได้ทอดแต่ในขานี้รู้จักเฮ็ดนี่ไดกับตีนนี่มึน
อืม อืม เฮ็ดจั่งใดแหล้วบ่จักความเฮ็ดแหล้วลูกก็ได้
เออ เออ
เออเมื่อแล้วบ่หลานสาวน้อย
ยัง
ฮะ
เออเมื่อแล้วบ่หลานสาวน้อยอยู่ไสหลานสาวน้อย
ไปเล่น พูดพูดไปเล่น
ฉันไปเล่นไปเล่น
อืม อือๆ
ไปเล่นน้ำอันนี้เดียว
บ่อยากได้ยินปานใดลูกเอ้ย
อืมหูดับแล้วเนาะ
เออหูก็หนวกหัวเออ
อืมอยู่ไปนี่แหละอยู่นำลูกนำหลานนี่แหละเฮ็ดจั่งใดไปบ่ได้แหละ
จ้า จ้า
อืมคันเจ้าเมื่อยแฮ่งเต็กแล้วเนาะไผสิมาเบิ่งเราเนาะ
เออ เออเออเออ
อืมเอานั่งอยู่เจ้าเดี๋ยวเราสิมาถามเลากัน <laughs> เออนั่งอยู่เออ
<laughs> เว้าบ่ได้ยินคักก็เจ้าว่า
มาพี่ลงมาพี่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 
อืมบ่ได้ยินคักติเออๆๆเอาเอานั่งพักผ่อนอยู่
อืม เออเออ
มาลูก
อืมเจ้าก็ก็แต่มาก็บ่ได้เมื่อเลย
มาได้เมื่ออะไรแหละ
อยู่นำเลาก่อนเนาะอีตนเราอืมเฮ็ดจั่งใดอืมมีแต่เจ้าแหละเนาะซักเครื่องซักของให้เราอืมหาเจ้าหั้นแหละสาสิได้บุญตอนนี้
เลย จักได้บุญจักแบบใดแล้ว
อะเฮ็ดจั่งใดซะมันบ่มีผู้เบิ่งเราเด้เนาะ
เลย
อืม
มีผู้เบิ่งผู้แยงเลยกะมาเบิ่ง
เบิ่งไปเนาะอืม
เบิ่งบุญคุณเพิ่น
เฮ็ดจั่งใดเนาะเบิ่งเอา
เบิ่งเอานี่แหละเฮ็ดอะไรจำเป็นนะ
อืม คันสิปะเลาเพิ่นแฮ่งอยู่ผู้เดียวไผสิมาเฮ็ดให้เรากิน
อืม
แต่เราอั่นเป็นพี่เป็นน้องยังบ่เบิ่งน่ะเนาะคนไทบ้านแฮ่งกะเต็กแล้ว เขาก็มาเยี่ยมได้นิดหน่อยหั้นแหละ
ป้าคิดป้า
เออ
อืม
เชื่อนี่คือฮอดเรื่องเลย
มาเด้อลูก
อย่าเลาแหล้วเราไป
<laughs> ไป
เออเขาหามา
บ่เห็นหุ่งบ่เกิดมาแล้วบ่เห็นเลยบ่
เลย
อื
เออที่ไหน
ม
โอ้สบายดีลูก
ลูกของลูกสาว
เลย
อืม
เออ
โอ้ลูกของลูกสาวแบบบ่เห็นหุ่งมาแต่เกิดเลย
เลย
เออใคร
เห็นหงเห็นเฮืองไปอยู่เห็นก็แบบมันไปพังไปเฉยๆแหละง้อมเท่าๆ
<laughs> อืม อืมบ่ได้เคยพาไปหาหมอจักเทื่อบ่
โอ้ยทุกๆอย่างยากเลยแหละบ่มีหยัง
อืม
ย่างบ่ได้
น่ะ
นอน
หั้นแหละ
เด้
ดินกินก็หงก็ให้ก็
จังว่าเดี๋ยวนี้
เออ
ย่างบ่ได้
แม่ปาไปหาเงินหาคำก็ว่ากีบหนึ่งก็ยังบ่ได้ให้
เออมันเจ็บ บ่ได้ยืนได้
อื
อากา
ม
แล้วปะนะแม่แม่ก็บ่มี
มันเช่าเจ็บ เดี๋ยวนี้อันมึน
อืมๆอ้าวบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
อะลิ
โอ
เออ้
ให้นาก็บ่ปานใดแหละ
นี่เดี๋ยว
เฮ็ดอยู่ติ
ให้นาก็น้อยเดียวเนาะ
มึนหมดแหละ
ได้
เออเฮ็ด
ชอบน้องชองชอบ
ขาเบื้องนี่
บ่ว่าดอก
โอ้ยให้นามันบ่กว้าง
อืมโอ้คันนี้
เป็นยากเนี่ย
ก็อยู่
โอ้เราบ่เห็นหุ่ง
ตามกระเยิม
นี่แหละออก
จำมาน้อม
มันก็บ่ได้ออก
เนาะ
อืมเว้าหยังอะน่ะ
ถ้าเฮาว่าตามกระเยิมมันก็ตาม
นั่งได้
เออ
กระเยิม บ่ตาม
จำกันน้อม
นี่ก็ออก
เออตามผู้ยอม
มามาพี่ลูกมาพี่มาพี่มาพี่
บ่เห็นหุ่ง
แม่ลูก
เห็นบ่ข้อยนี่เห็นบ่
หึง
เออบ่เห็นหุ่งเว้าก็เว้านำ
แม่ลุง
จังสิ
เออสอนปากนำคู่คำเข่าเงาคู่คำนอนอย่าลูกเอาไปกินพุ่นนะ
อือๆ อืม
แหน่มันบ่ได้เจ็บ
อือ
พุ่นให้แล้วลูก
มันบ่ได้ปวด
ๆบัดผู้น้อยๆอีเทิงก็หลานอีก
เจ็บปวด
หลาน
เลี้ยงหลานเราก็ได้
คิดเจ็บ ยิงยิกยิง
เลี้ยงหลาน
ทำ
พ่อบ่
พ่อแม่
นี่ฮันคือเช็ดนี่แหละ
เอาปะเอาปะบ่เขาก็ไปรู้จะไปทางใดทางยาวเป็น
ไปออก
อืม เกิดมาแล้วเพิ่นให้แม่เลี้ยงจั่งซี้แหล้วเนาะ
เขามาถิ่มให้เจ้าบ่าบ่เลี้ยงก็พอเลี้ยงลูกคน
อืม
ได้
เขาว่าขายขายเจ้าอยู
นอน่
ขายก็เฮา คิดฮอดว่าเป็นคนจุกเจือแหละ
ไปออก
อย่าดื้ออย่าดื้อนั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลง
เขาว่าเจ้าทุกข์เจ้าบ่มี
อืม
เขาอึดเขายากว่านอนดินกินข้าวหุงเจ้าก็ให้คนกว่าให้เฮาให้บ่ได้นะ เลี้ยงเอา
ไป
กินข้าวต้มข้าวแกงก็กินน้ำกันนี่แหละ
อืม
ทำดำ
อืมรวมได้อยู่นำกันจักคนถึงเจ้า ลูกหลาน
ลายอย่างเถื่อก็น้อย
ลูกหลาน ยังใช่ อยู่ในนี่ให้ยังแค่เท่านี้แหละกับอีน้อยนั่น
อืม ก็อันนี้ผู้น้อยๆหั้นเนาะ
เลย
บ่ตลอด
ผู้น้อยๆลูกหรือหลานผู้ผู้หญิง
ยังสัตว์ ก็หลาน
อันก็หลานอีก
ก็ผู้นั้นฮะลูก ก็
อืม
เมื่อนั้นฮะได้ลูก
อืม
ลูกยังช้องยังน้อยนะ
อืม
เขาก็ย่านแล้ว
ไปละช้อง
พ่อบ่ท อืมพ่อบ่ถามหาบ่คือนานมาแท้เรา
โอ้ยพ่อก็ไปตามประชาพ่อแล
ย่านไม่ได้ห้อง้คือ
ว
อา
คนมาคนเก่า
งัวคือควาย
โอ
เอาแต่อยากไปอยาก้ยา
มันเจ็บ
มีลูกก็บ่ก้มลูกก้มหลานไป
แต่ว่าแล้วห้องลาย โอ๊ย
อืม
คือแม่น่ะก็ไปหาข้อข้าวข้อน้ำเลี้ยงลูกเห็นเขาว่าเลี้ยงหลานเบิดบ้าน
ห้องนี่ได้เจ็บ เออ
อืม
เบิดเมืองมาบ้านเนี่ยเขาจะว่าขายค่ะเท่านั้นเท่านี้เอาขายบ่ได้
ห้องเป็น
เออเห็นแนวขายเนาะ
เออ
โอ้อาเขาให้ขายผู้หญิงค่ะ
ลูกหมา ผู้หญิงผู้ชองนี่ก็ไปรถไปทางใดก็ไปค่ะว่าเจ้าบ่มีว่ะ
อา เว้า โอ้คนบอกจ้ะค่ะเว้าคือขายง่ายแท้เนาะ
บ่มีหยังวะข้าวสิกินเชาวปากก็ยังบ่มีน้องนุ่งเอ้ยว่ะ
คัน
อืม
เอาแบบ
บ่ดีเนาะ
ขอบ้านขอเมืองขอเอ้ยขอน้อง
อืม
ทำกันจิตนี่แหละหน่อยหลายก็
อืม ขายคนเนาะบ่แม่นไก่ ขายได้น่ะ
แล้วหมื่นตาลูกโลเลย
อืม
ฉันว่าพ่อแม่เขาน่ะได้มาแล้วเขาขายให้คนอื่นหันยามันแล้วเขาบ่เห็นเขาบ่ได้จับบ่ได้บ่ายนำเขานะ
อืม
นี่เขาได้เลี้ยงได้
อืม
นั่นแหละได้ครัวแล้วทำปะบ่ได้
โอ้
ทุกข์ยากอะฮะ
โอ้มามาบ้านพี่ก็ยังมีผู้ให้ขายอยู่
ขอเอื้อยขอน้อง
<chuckles>
เอื้อยน้องในหน้าบ้านในหมู่คู่นี่แล้ว
เออ ไปขายให้ไผคือบ่ว่าเว้าคือง่ายแท้
อ้าวค่ะขายในบ้านนี่ละมีแต่คนอยากได้ก็บ่ได้อึด
โอ้มีคนอยากได้อยู่ในบ้านนี่เออ
เฮาปะบ่ได้เฮาขายบ่ได้บ่มีก็ย่าแล้วเฮา
เราก็เลี้ยงโดนเติบแล้วเนาะ
เลี้ยงเอา ขอน้ำเอื้อยน้ำน้องนี่แหละพอได้กินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานช้ำๆฉันเขาเป็นมกเป็นใจใหญ่มากอะเขาบ่เป็นมกเป็นใจคือแม่เขาเลยก็ย่า
อืม อืมรู้จักความเว้าแล้วเนาะ
จักต้องเว้าแล้วเลี้ยงเอาก้อนในคืนนี้นะตาบอดตาบิดนี่นะเลี้ยง
อืม อือๆๆ
เหงาไป
ใหญ่มาผัดตาบอดซ้ำเนาะ
ไม่ใช่สรุปใช่ผัวก็เอาแต่อยากไปอยากมา
ลงขีดลงกำ
โอ้ผัวก็ติดยา
ติดยาติดหยังสารพัดสารเพี้ยไม่ได้อยู่เฮือนอยู่ชานไป
ตาย อือ
อยู่ใครอยู่มัน
อืม
จะอยู่ใช่แหละ
เจ้าน่ะเมื่ออยู่นำผัวบ่เจ้า
โดย
โอ้มันอยู่นำผัว
อืมอยู่น้ำผัวแล้วก็ทุกข์ยาก
อืม
ผัวก็ทุกข์ยากเลยก็
ทุกข์แล้วทุกข์เท่าใดมันแฮ่งไปกินแนวมันบ่ดี เออ
ว่าพื้นเลยเท่าแล้วเขาจะเฮ็ดได้มันใจเขามาเด้อลูกรถใหญ่เหยียบเด้อ
อืม
มักกันนี่ได้จะขึ้นรถ
ห้ำ เนยก็ได้ยังสะสมไปเฒ่ากินมานี่
ปลา
อืม
ในบ้านนี่ให้แล้วก็ จะปิ้งให้เรากินป่นเอาให้เราจ้ำ
แล้ว เรากินข้าวแซ่บอยู่บ่ไข่แน่นะบ่
ใครแน่
ว่าหันเรายังว่ากินบ่แซ่บเนาะ
กินไม่แช่ไม่กินยังก็ได้แล้วประมาณ
อืมไข่แน่ซะ อืม ก็บอกก็บอกเราแต่กี้หันหันได้มาน่ะพูดดงดงยัน อยากให้อยากมีแต่แนวต้น
ชอบผู้ใหญ่ได้
อยากมีแต่แนวต้น แซ่บแล้วบ่กินข้าวเดี๋ยวนี้
บ่ได้แซ่บแล้วลูก
<laughs>
เอากินไปซื่อๆได้
กินไปเนาะ
เออทอดำผ้ามือหนึ่งหั่น
อืม
เออลงเทื่อก็กลัวหั่นก็มี
อืม
ได้แล้วเดี๋ยวนี้ใครแน่แล้ว
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
พูดไปได้แน่
อืม
เออ
เดี๋ยวเอาน้ำกับนมให้ก่อน น้ำ
จ้า
น้ำมาให้เจ้ากิน
เออ
เอาอันนี้นม
เออ
เจ้า <laughs> จื้ออยู่บ่เฮาน่ะ
จื้ออยู่
ขออนุญาตด้วยพี่น้องเนาะแต่บุญทีนั่ง
จื้ออยู่
จื้ออยู่ แม่นยังซะอันนี้นมคนน้อยบ่ อื
นม
ม อืม ข้าวแซ่บอยู่กับนั่นแน่ติ นอนนี่บ่เจ้าน่ะ
บ่แซ่บ
นอนเทิง
เห็นอยู่บ่
บ่แซ่บปานใดแล้ว โอ้ภูเขานี่ค่ะมันกินไปซื่อๆ
ที่หนึ่งนะ ใจ
อืมไปที่ได้อ้าวเห็นอยู่บ่เจ้าของนี่
อืม เห็นอยู่
เดี๋ยวนี้
เออเห็น
เฒ่าแล้วยังหันอยู่
เออเฒ่าแล้วจ้ะว่ะ <laughs> อืม
จะคือบ่ได้สิย่างได้ตะกี้ย่างหันซับมันให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเอง้
จักแล วลูกเอ้ย จักสิยามใดแหน่แม่จ้ะว่า
นอนนี่หรือนอนในเจ้านะ
นอนใน
เฮ็ดได้ได้นอนน่ะไผโจมเขา
นอนก็ขึ้นไปแหละ
พูดไปเองนี่แหละ
โอ้โอ้ลุกขึ้นเอง
มันไข้แน่ เออเฮาเดี๋ยวทอดแต่ย่างไม่ทอดแต่ย่างไป
อื
เอ
มอืมอืม
อย่างบ่ได้
อืม
เอาอะ
อ่ะดีแล้วยังมีหลานสาวมานอนนำ
เออ
เขาเมื่อนี่จะคิดไผสีหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้กินเนาะ
จ้า จ้า จักแล้วลูกเอ้ยอยู่ไปอยู่ที่ชอกได้หาเป็น้
อืม โอ
แล้วก็ แม่เป็นนี่แหละ หาคนขัวเขา
อืม
จะว่า
อืม
เออฉันก็บ่มีผู้เบิ่ง จังน่ะบ้านเมืองก็จะทูว่าดอก
อืมเพิ่นก็เบิ่งซับเพิ่นเบิ่งแล้ว
โอ้ย บ่ใกล้ๆ เออเบิ่งก็เทาเขาเบิ่งจะว่าเออคนขัวพอแห้ง เออเฮ็ดได้ไดจะว่า
เฮ็ดบ่ขอบใจเพิ่นลูก
เออก็บ่ติ
อืม
ขอบใจเด้อ
เขาบ้านเมืองก็ได้ก็บ่แม่นแม่เขา
อืม ติเขา แม่น
ว่าหั่นละ
เพิ่นก็เบิ่งซับเพิ่นเบิ่งนั่นแหล้ว
เออเออ อ่า
ลูกหลานเนี่ยเบิ่งนำโดนเติบไปเด้เขามาอยู่นำก็ได้
เออ บ่ฮอใกล้ใกล้เจ้าว่า
เออ
ผู้ใกล้ใกล้ใครแน่
สบายดีเด้
ผู้ใกล้
อืม
อ
จักแล้วให้ได้ได้จัง
อืม อืม
คนตาบอดสบายดีเด้
เออ คนครัวเขาโพแห้ง
อ
อืม
อ่าแม่เป็นอ่า
อืมอืม
คืองัวคือควายนี่เจ้าว่า
อืม
นอนในเตียงแล้วเขาก็เว่าว่า
เป็นมึงขอบใจ
โอ้ยอย่าห้องไรอย่าห้องไร
อืม
บ่ห้องได้ได้เจ็บปวด
อืม
เจ้าว่า
ได้ได้ข้าวได้น้ำมาแต่ไสกินค่ะ
เออ
เบิดแล้วบ่ข้าวกินเจ้า
เออ เขาเขาเขาเอาให้แน่
อื
เจ้าน่ะ
มอย่าดึงมันมันหนักน้ำนั่น
ไหน เออ
บ่ต้องมันมันหนักไว้ให้เจ้ากิน
เอา ไทบ้านไทเมืองเอาให้แน่แล้ว
โอ
เอ้อ
ข้าวที่เพิ่นมาช่วยน่ะเบิดแล้วบ่
ช่วย
ยังมาลาย
เออ
อืม
เขาช่วยแล้วก็กินไปว่าฉันแหละ
อืม
เออได้ได้ไหน
อืม
ในบ้านนี่ช่วย
อืมที่ผู้ของผู้ใหญ่เพิ่นช่วยก็ยังอยู่หักบ่หลายติเออเราเว้าบ่อยากค่อยได้ยินแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลูกไป อืมเออ เออ
ผู้อีหล่าน้อยนั่นตื่นแล้ว
มันหูก็หนวกโอ้ยเดี๋ยวเดียว
อืมๆๆๆเอาพักผ่อนซะซะเจ้าอั่นเด้อ
เอออยู่ดี ฮะ
พักผ่อนซะเราบ่รบกวนเจ้าแล้วให้เจ้าพักผ่อนเด้อ
จ้า
ให้เจ้าพักผ่อนกินนมนั่นอยากแล้วลูกกินโลดเด้อ
อืมจ้า
น้ำนี่เราไว้ให้กินนี่
จ้า
น้ำสะอาดอืม
จ้า
เดี๋ยวเราสิลงไปตารางก่อนไว้มื้อหน้าเด้อมีโอกาสสิแวะมาใหม่
จ้า
ให้เซาไวๆเด้อ
จ้าจ้าทุกคนได้ไหนเออ
จื่อเราอยู่บ่ จื่อบ่
เออเจอเจอ
ชื่อได้ได ชื่อหยังคันจื่อ
คุณมา
<laughs> เอ้ยยังจื่อได้เลยพี่น้องเอ้ย
แม่
เออบุญมาล่ะแม่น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 
แม่นเจ้าบุญน่ะ เออ
อ่าเก่งแล้วยังจื่อ
เออ ที่คือกันเจ้าว่า
ยังยังจื่อลูกจื่อหลานอยู่
เออ เออจื้ออยู่เออ
เออการ อืม
มันสิคือกันบุญมากกับเจ้าบุญ
อืม
นั่นแหละเจ้าว่าเออ
<laughs> จื่อเสียงปากเอา
อาจา
จื่อเสียงปากเนาะเออเอาเอาเอาเดี๋ยวเราลงมากันเด้อเอาสบายดีแน่สบายด
รย์ เจอแล้ว จ้า เออให้อยู่ดีมีแรงรวย
ี โดยเจ้าคือกันเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
อ่า อ่าจ้า เออ
อืม <laughs> เอ้ยนะสิมาเล่นน้ำพุดใช้กินว่าได้ขนมนะ
ไม่แจกอะไรแล้วอยู่ดี คือสิ
บ่
ฉันก็นอน
แซ่บบ่ขนมนะ
โอ้โหอยู่
แซ่บ
กะบะกะบ่เนาะอืมให้เราขายแล้วได้สิจักความขายเนาะลูกหลาน
แล้ว
ขายหลาน
หลานจักคนรวมเบิด
หลานสองสองนี่แหละผู้น้อยนี่แหละ
สองอันนี้ล่ะวะโอ้
สองคนเด้
ผู้นี้ละลูกผู้หนึ่งผู้อยู่เทิงละลูกผู้หนึ่ง
อันนี้ลูกเอื้อยอันนั้นลูกน้อง
อื
เออ
ม
ลูกเอื้อยลูกน้องเอื้อยได้ผู้ชายผู้
ตกว่าแม่เอาพ่อใหม่แล้วบ่จักยังบ่ฝากเงินมาให้
น้องได้หญิง โอ้ยไปจากเด้จะไปทางใดทางยาบ่มีบ่ทอกบ่โทรบ่ได้โทรหาลูกแต่ปะลูกกับแม่นะ
อืม โอ
บ่ได้ติดต่อ้กันเลยจักอยู่ไส
ช่างว่าบ่แม่นแผ่นดินล่มไปแล้วบ่
<laughs> จักแล
เออแผ่นดินอยู่ไทยแฮ่งล่มอยู่ก็บ่ติดต่อมาเลยติ
เบิดแล้วลูกเบิดแล้ว เบิดแล้วลูก
อืมเบิดแล้วเด้อมื้อหน้าก่อนเด้อ
ขยำเขา
แซ่บบ่
เลยนะ
ตาเราก็อยากสิลุบๆเข้าเนาะ
อ่าเวลาเพิ่นย่างไปแล้วบ่เบิ่งแล้วหน่วยตานี่มันปีนแล้วบ่เห็นหงบัดนี้มันเลือดมันปีนมันออกสีขาวนะ
เออ
มันบ่เห็นบัดนี้
เราเป็นมาแต่เกิดเลยเนาะ
เลย
อืมก็บาปก็เพาะหั้นน่ะ
เลี้ยงไปจักมันสิเป็นแบบใดแหละ
เมินตาดูลูกเมินตาดูหั่นน่ะ
เบิ่งดีๆลูกมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งโทรศัพท์นี่
เอออ่ะเห็นบ่โทรศัพท์นี่
ใช้โทรศัพท์เด้ นั่งดีๆจะนั่งดีๆเพิ่นสิให้ขนมนี่บ่ได้บ่ชื่อขนมให้กินดอกบ่ได้
อื ม
อย่าอัดหลายตา
อืมอย่าละอย่าละ
โทรศัพท์ดิ
อันนี้แหละโทรศัพท์
นี่แหละเห็นบ่โทรศัพท์อยู่นี่เห็นบ่
เห็นอยู่นะ
เห็นบ่ข่อยนั่งอยู่นี่ เห็นบ่
จื้อแต่ในเงินได้เชียงปากก็บ่เห็น
อืม
ไปซื่อๆ
ย้านแต่เวลาเราเผลอเนี่ยเนาะเจ้าต้องอัดประตูเมี้ยนได้นี่
อืม อัดแล้วแล้วอัดเมียนแหละ
งมไปทั่วทีปทั่วแดนนี่โอ้ยรถเขาตาม
ไปแล้วบุผู้ผู้ลงหนองผู้
พู้น
ฮะ
อืม
ลงหนองไปละ
อยู่ใช้
ลูกผู้น้องก็ฝากเงินมาอยู่บ่แม่ก็ได้
พ่อนะเขาก็ไปนี่ผู้น้องนะ
อืมเอาบ่พอได้บ่มาซื้อนมให้ลูกกิน
มันยังพอได้อยู่ยังพอได้พอกิบพอร้อย
เออเอาอดไปหั้นแหละเฮ็ดจั่งใด
ไปเห็นได้เทินนะ
เลี้ยงไป
เลี้ยง
อืม ขายก็บ่อยากขายแล้วบ่แม่นไก่แม่นกาเนาะ
พอชิจับนี่ พอชิจับ
อย่าแก้ส่งเด้อ ไก่ไก่ตอดเด้อ
เออ
โดยโดยนะ
ได้ไปนี่
อันทุนี่ทุ
<laughs> ถูดูถูเป็นบ่
อะทุยาลูกทุ
ชื่อ
ยา
เออ เอ้ยกะบะกะเพาะเนาะ
ทุยา
อันนี้
ไปใช้ค่ะค่ะกะลีตน
เออ เนาะ
กระนอกกระนอมเงิน
ชื่อ ง
เอ
ในบ้านน่ะก็
า
อ
คนเที่ยวไปเที่ยวมาเขาเห็นมันยัง
ตาเนาะอี
เขาก็เยินผู้ละสิบผู้ละห้าจอง
บอดมาก็แต่เกิดพู้นติ
โดย
ตายส่ำแต่เกิดได้ใหญ่มาก็เป็นแนวนี้เลยเนาะ
โดย แต่เกิดมานะแต่กิน่ะ
อืม จักปีแล้วตอนนี้
มันอยู่กับพ่อมันเด้
จักปีแล้วตอนนี้
สามปีละ
สามปี
โดย
พ่อน่ะคนลาวหรือคนไทย
คนเวียง
อ๋อก็บ่ได้ติดต่อมาเลยเนาะ
เอ๊ะ ได้ติดต่อมาเลยพ่อก็
<sighs> กะบะกะเพาะ
คนเวียงพ่อนะ
อือหักรู้อยู่ล่ะว่า
ใบจ้าง
รู้หักไปสิได้เนาะ
ไปนี่ไปงมท่าท่าแล้วกับหลดนี่
ข้อยย้านแต่เราออกไปทางเผลอนี่ย้านรถเขาตำเนาะ
โดย นั่นละบัญชาและชำงัวชำควายนะ
อืม แม่นแล้วเว้าพื้นเว้าขอโทษนำเนาะ อัน อันหมาน้อยมันยังรู้จักหลีกได้เนาะ
เนอะอันนี้ไปจากหลีกได้รถใหญ่ในแบบนี้มันหม่นไปรถไป
อือ ไก่อื้อ ไก่นี่มันก็ยังจักหลีกเดะอันนี้บ่ได้จักได้ตำไปแล้วเดะนี่
จักแล้วเนี่ยไปแล้วต่ำไปรถแล้ว
มาพี่มาพี่
มาพี่ลูกหละมาพี่มาพี่
มาพี่เราเหลื่อมนะคะเหลื่อมตาเนาะ
อาบน้ำ
อันนี้นี่ขนมมั่ง
โอ้ยอยากอาบน้ำแล้วอะ
นี่นม
อืมบอกขนมแลนมาเหอะ
อืม
เอาเราเช้ากินนมได้ติพุ่นนี่
เอ้ยเศร้าแล้วมันก็คนซ้ำ
มี มีแต่ผู้นั้นได้แต่ยังกินเนาะ
ฮะ
อ๋อ
อันนมนมก็ทุยาก่อนอยากจะได้นมนะทุยาทุเพิ่นบ่ดู
อืม
ทุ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 ผู้ใหญ่บ่ดูลูกทุผู้ใหญ่บ่ดูทุ
ตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดว่าซั่นเนาะโอ้ย
ยา ทุยาบ่ดูลูกอืม
อืมถูกงามๆเด้อมามื้อหน้าสิเอามาให้ใหม่เด้อ
เด้ออยู่นะ
อืม
มาบ่ดูลูก
ชื่อ
อืมมามื้อหน้าเด้อ
เด้ออยู่นะ
เออ
เด้ออยู่นะ
เฮ้ย
<laughs>
เอ
เออ
อ
เจ้าก็ตาเฒ่าก็บ่นำหาบ่จักอยู่บ่มาพี่
ก็รู้จักอยู่เขาก็บ่มา
เฮ้ย
ตามเพลงหั้นแหละติคือเว้าหั้นแหละเนาะ
ตามเพลงตามจะไปนั่นแหละจักนอนในใจกินในใจจัก
เฮ้ย
โอ้คำใสกินหั่นซั่นบ่คำใสนอนหั่นบ่
กินในใจแหละบ่ฮู้
เฮ้ย
อืมค่ำแล้วนอนค่ำใสแล้วนอน
อืมขับใช้นอนหั่น
เฮ้ย
อืมเอาไผสิพาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โอ้โห
เฮ้ย
งมเองนี่แหละขุดขุดเขี่ยๆไปดำไป
อ้าวบ่ได้มีรถบ่ได้มีรถบ่เจ้าก็ได้
พอได้ชับ
เฮ้ย
ก็บ่มีรถมีราง
อื
เฮ้ย
มเรือนเจ้าอยู่พู้นก็เป็นเรือนก่อนี่บ่
ก็เฮือนนั่นนี่แหละอยู่บ่บ่บ่แม่นเฮือนชะตูบ
เฮ้ย
อยู่เฮือนตูบเฮือนน้อยๆนั่นแหละชำลุด
เออเอ้ยอย่าพา เอออยู่
เฮือนไม่เท่าน้อยๆนึงอยู่ไปเอาแพยางข้าง
เออๆๆ เออฮับ
มุงไปแล้วอยู่ชนไปตำห่มใหม่ห่มตากมาแล้ว
เออ
ก็จะมางี้
นึกมาอยู่นำเลานี่แหล้วจ้ะ
อยู่ก็อยู่ไปได้
ผัวก็ให้เลาอยู่ไปซั้นแหล้วอยู่ไผอยู่มันแหล้วเราก็ปะแม่เฒ่าบ่ได้เด้ซะ
อยู่ไปแล้ว
อืมเลาก็ให้อยู่แต่เลาเลามีไผอยู่นำเลาเดี๋ยวนี้
ก็บ่มีไผอยู่
โอ้เลาอยู่คนเดียว
โดย
อืมก็ย้าเลาดอกเลาใหญ่แหละเลาย่างได้ไปเป็นอยู่แม่เฒ่าติย่างบ่ได้ไปบ่เป็นไสสิลูกสาวเจ้าไปทางใด
ไปเล่นเฮือนหลังนี้
อ๋อ
เออเบ็ดเต็มเฮือนอันนั้นใด
อืมหาลูกสาวหาเงินได้จั่งเฮ็ดเรือนงามเด้อ
โอ้เบิดเท่านี้แหละบุญนะ
เออ
<laughs>
<laughs> ชมเอื้อยก็เพิ่นได้เพิ่นดีบ่เธอบ่ได้ถามข่าวฮักแม่ลูกช้ำ
อืม รวมแล้วน่ะสี่คนบ่ลูก
โดย
เออใหญ่สองน้อยสองเนาะอืมผู้นี้
มาเด้อลูกมาเด้อ
ไปซะเดี๋ยวข้อยขอจบคลิปก่อนเนาะเป็นกำลังใจให้จั่งใดก็พู้นแหละมีโอกาสสิแวะมาเล่นนำใหม่เด้ออ่าสบายด
โด ย โดย ดีมีแหีง
โดย
เจ็บไม่ได้ผมไข้บ่ให้มีให้อยู่ดีมีแหงเฮ็ดมาพานม่านอย่ามาเบียดเอ้ยไปใจก็ให้ตลอดปลอดภัย
โดยโดยโดย โดย โดย สาธุเนาะคือกันหั้นแหละ
อ่า
เอาบัดเลาอาบน้ำเด้
อาบน้ำก็
อาบอยู่เทิงบ่
เทิงผู้ใดตักน้ำแล้วก็ขึ้นอาบอยู่เทิง
โอ้ยันว่ายันว่าเลาโจมลงมาอาบพี่อีก
โอ้ยโจมมาได้ผู้เดียวนี่บ่รอดเลย
<laughs> เออโอ้
มีแหงให้ตลอดปลอดภัย
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้แวะมาเยี่ยมแม่ตู้อ่าเดี๋ยวมื้อหน้าสบุญมีโอกาสสิแวะมาใหม่ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ไปแล้วสำบายด
ดีสบายดีเนาะล่ะนะ
ี